สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom นะครับ ในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดู ไอ ดี ใหม่ที่ผมเพิ่งจัดมานะ ไอ ดี เนี้ยผมซื้อมาราคา ห้าสิบบาทนะครับ เป็น ไอ ดี ดองเพชรนั่นเอง ตอนแรกอะเพชรมีประมาณ แปดหมื่น นะ ก็เล่นจนได้ เก้าหมื่น เลยนะครับ stamina เนี่ยเขาให้ผมมาประมาณ สองพัน เลยนะครับ คือเยอะมากๆ เล่นได้ยาวๆเลยเดี๋ยวพาไปดูของในคลังนะครับ เนี่ยดูดิ ที่อัพเลเวลอย่างเยอะนะครับ บอกเลยโคตรสุด คุ้มเกินราคาอย่างแน่นอนนะ ไอดีนี้ก็บอกเลยว่าน่าปั้นเป็นอย่างมาก อ่ะ ก็ซื้อมาจากพี่กิตินะครับ ซื้อมาในกลุ่มซื้อขายนะ คนนี้เขาก็คุยง่ายนะครับ โอนปุ๊บก็เชื่อมรหัสให้เราเลย เราก็แค่เตรียมอีเมลไปให้เขานะครับ ก็คุยง่ายนะ ใครอยากซื้อก็ไปลองดูนะครับ โดยโปรเจกต์ที่ผมคิดว่าจะทำเนี่ย ก็จะเป็นการปั้นตัวที่ไม่ใช่ตัวระดับ epic มาเล่นนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัว rare กับตัว common นะ อ่า ก็น่าปั้นนะ ดูน่าสนใจดีนะครับ แต่ว่าตัว rare เนี่ยมันมีข้อเสียเลยก็คือตัว heal นะครับ ก็จะมีแค่คัตตาร์ดตัวเดียวนะ คัตตาร์ดเนี่ยมันไม่ใช่ตัว heal จ๋าด้วยว่ะ คือมัน heal ไม่ไหว อาจจะต้องเอาตัวอื่นๆมา heal นะครับ ก็ขอคิดดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าสุ่มได้เพียววานิลาเนี่ย ก็จะขอใช้เป็นเพียววานิลาไปนะครับ ก็ไม่ใช่ระดับ epic นะ ตามโปรเจกต์ที่เราบอกเลย เพราะว่าเพียววานิลาเนี่ยมันสูงกว่า epic <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ดูสิ ของที่เขาให้มาเนี่ยมีตั๋วสุ่มสมบัติ สี่สิบเจ็ด ชิ้นเลยนะ ก็อาจจะมาจากที่ผมเล่นตะลุยด่านไปด้วยแหละ ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ช่วงนี้แม่งผมแม่งมือโคตรดีเลยว่ะเพื่อนๆ กะว่าจะต้องสุ่มให้ได้ของดีๆเยอะๆเลย ไอดีนี้ก็มีการวางแผนไว้ว่า เอ่อ จะเสียเพชรกับการสุ่มสมบัติเนี่ย จนกว่าจะได้สมบัติตำรานะครับ เอาสักเลเวลสองนะ ถ้าเกิดว่าไปสุ่มตัวหมดเนี่ย ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราจะปั้นตัวที่ไม่ใช่ epic ไง นั้นคือต้องเอาตำรามาก่อนเลย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนะครับ อย่างอื่นนี่เปิดตามได้ไม่ยากนะครับ อ่า โอเค แล้วเราก็ไปดู rate นิดนึงนะ อู้ สมบัตินี้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุ่มเลยดีกว่า มาแล้วครับหนังสติ๊กนะ เขาครับ เขา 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 เอ้ย นาฬิกาเว้ย ก็จะสุ่มจนกว่าจะได้ตำราเลเวลสองแล้วก็หยุดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสียเพชรเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าไปรอดูกันดีกว่า ถ้าได้สักเลเวลสองเนี่ยก็หยุดสุ่มนะ เอาไปสุ่มคุกกี้แทน อืม มาแล้วนาฬิกา ว้าว ของออกง่ายนะครับ ช่วงนี้ระดับ rare ออกง่ายมากเลย ตอนสมัยเปิดใหม่ๆเนี่ยระดับ rare ยังถือว่าออกยากมากนะครับ หรือว่ามันเป็นเพราะว่า ไอ ดี เออ ไอ ดี ใหม่ด้วยหรือเปล่ามันเลยออกง่ายนะ ก็รอ โอ้ ระดับ epic ออกแล้วนะครับ เมือกป้องกัน เขา เขาก็ดีนะ ตอนนี้ ตอนที่มันยังไม่ตันเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ เขากับนาฬิกานะ โอเค เคียวคมสุดสะพรึง ขอแบบไม่เกินสองหมื่นเพชรได้ไหมอ่ะ อืม สุ่มของฟรีแล้วก็ไม่เกินอีกสองหมื่นเพชรเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะ แล้วก็อีกหกหมื่นไปสุ่มคุกกี้นะครับ ลองดูดิ ของฟรีเนี่ย มาหน่อยดิ ตำรา ตำรามา โอ้ ไม่ได้ว่ะ ก็คิดเอาไว้ว่าถ้าหลังจากอัดคลิปเสร็จเนี่ย ผมจะไปเติม Kingdom Pass ให้มันนะครับ จะได้ได้ของมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ผง skill ด้วยนะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงแรกนะครับ อ่ะ ทางนี้ของฟรีหมดแล้ว ต้องใช้เพชรซุ่มแล้ว มา มาหน่อยดิ มาหน่อยสิ โอ้โห ตำราไม่มาว่ะเพื่อนๆ ของฟรีนี้ไม่ได้ตำราเลยว่ะ โอ้ กิ่งทับทิมศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอ้โห ได้มาเว้ย โอ้โห ผ้าคลุมพิเศษนะครับ ดวงดีเหมือนกันว่าวันนี้ มือดีใช้ได้เลย แปะกล้วย แปะกล้วย โอ้โห แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยนะครับ สมบัติอันใหม่ระดับของมอนเนี่ย ไม่น่าใช้เลยนะ สู้เขากับนาฬิกาของผมก็ไม่ได้ อือหือชิดบอลนะครับ โอ้เคียว สุดยอด ไอดีเนี้ยเล่นถึง episode สามแล้วนะครับทุกคน ใช้เวลาเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะ ของมันมีครบไง มี stamina เยอะมาก แล้วก็ไอที่อัพเลเวลเนี่ยมันอัพได้ตลอดเวลาเลย ตอนเราเล่นใหม่ๆสมัยก่อนเนี่ยเล่นยากมากๆนะ วันหนึ่งนี้กว่าจะได้ไปไกลๆ แต่นี้แป๊บเดียวเองนะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเองเพื่อนๆ โคตรสุดยอด ก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบนะครับ อ่า โว้วโว้วโว้วได้แล้วนะครับ ตำราพิชิต ตำราของเรานะครับ มาแล้วครับ โอเค ก็เดี๋ยวซุ่มต่อนะ เอาให้ได้สักเลเวลสองเนี่ยกำลังดี ก็คือต้องเป็นสองชิ้นมั้งถึงจะขึ้นเลเวลสองได้ เปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็พูดตรงๆนะว่าเบื่อตัว epic แล้วอะไปเจอทีมไหนก็มีแต่ตัว epic นะ ไม่มีใครเขาเล่นแบบตัวแปลกๆบ้าง ดังนั้นผมจะมา run วงการตัว rare นะครับ เออเมื่อกี้ระดับ epic ออกนะ ว้าวรอบนี้ดีมากว่ะ สมบัติระดับ rare สี่ชิ้นนะเพื่อนๆ แล้วก็ epic ว้าวว้าวขนนกนะครับ สุดยอด สุดยอดว่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะ มือโคตรทองนะครับวันนี้ อ่ะสุดยอด สุดยอดครับ มา เฮ้ยดวงดีว่ะ แปะกล้วย แปะกล้วย โอ้นาฬิกา ตอนนี้ได้นาฬิกากับเขานี่ถือว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพอะไรเกี่ยวกับสมบัติเลย ก็เล่นแบบเพียวๆเลยไม่มีสมบัติอะไรทั้งนั้นนะ ก็ถึง episode สามได้นะ เลเวลนี่ถ้าตันทุกตัว ตันตอนนี้ก็เลเวลสิบสามนะครับ ก็จบ episode สามได้ง่ายๆเลย ไม่ยากอะไรเลยนะครับ ปัจจัยทุกอย่างมันพร้อมแล้วมันก็เอื้อต่อการเล่นมากๆ ผมเริ่มจะตื่นเต้นกับ ไอ ดี นี้แล้วนะครับ ก็จะปั้นควบคู่ไปกับ ไอ ดี หลักกันแหละ แต่ ไอ ดี หลักนี่คือมันแบบมันสุดแล้วนะ คือมาเล่นแบบไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วมันก็เล่นได้ง่ายๆแล้ว ดังนั้นเราต้องมาลอง run วงการตัว rare run วงการ โอ้โห ตำรานะครับโอเค ก็ <laughs> สุดยอดนะยังพูดไม่ทันจบเลย ก็จะมา run วงการตัวที่ไม่ใช่ epic บ้างนะ โอเค ว้าวของแม่งโคตรสุด อัพตำราก็เลยครับเป็นตำราเลเวลสองนะ เพิ่มพลังโจมตีสามสิบเอ่อ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างอื่นนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปสุ่มคุกกี้กันดีกว่า ก็หมดไปกับสมบัติเนี่ย สองหมื่น เพชรนะครับ ถือว่าไม่เยอะมากนะได้ตำรามาถึงเลเวลสองนี่โอเคนะครับแต่สุ่มคุกกี้เลย ตัว epic เราไม่สนใจแล้วนะครับจะเอาแค่ตัว rare นะตัว rare จงออกมาตัว rare ตัว rare โอ้ ไม่รู้จะสุ่มอะไรดีอะสุ่มเป็นตู้แบบตู้รวมเลยดีกว่านะ จะได้อะไรที่มันหลากหลายนะครับ ทีมที่ผมวางแผนไว้คร่าวๆเนี่ยตัวหน้าจะเป็นอะโวคาโดนะครับตัวกลางจะขอใช้เป็นพวก devil อะไรพวกนี้ประมาณนี้ลองคิดดูก่อนว่าจะเอา devil คู่กับอะไรดีแล้วก็ที่มีแน่ๆเนี่ยคือนักสำรวจนะครับ นักสำรวจแล้วก็ไอ้นี่นะ เชอรี่นะครับเชอรี่นี่เป็นตัวที่ดีมากเลย แล้วตัวฮิวเนี่ยมันเป็นปัญหาว่ะเพื่อนๆอย่างคัตตาร์ดเนี่ยมันฮิวไม่น่าจะไหวนะ ก็ต้องรอดูนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เพียววานิลาเนี่ย คงจำเป็นจะต้องใช้คัตตาร์ดไปนะครับแต่ถ้าได้เพียววานิลาเนี่ยก็จะใช้เพียววานิลาไปละกันหุ้ยรอบนี้ตัว epic มา <laughs> จะตื่นเต้นอะไรอ่ะเราจะปั้นตัว rare ตัว epic ตัวอะไรออกก็ช่างมันนะครับอันนี้นะลาเต้นะ ลืมไปลืมตัวไปที่ไอดีหลักเนี่ยไม่ค่อยออกหรอกนะครับ โอ้ตัว epic ออกง่ายว่ะ สุดยอดสุดยอด ไป ออกมาเร็วนะครับตัว epic ออกเร็วมากซอสพริกนะครับ ไอ้จ้านักสำรวจมาว่ะเพื่อนๆ ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะทำโปรเจกต์นี้นะไอดีหลักนะครับแต่ว่าไอดีหลักเนี่ยเราก็เสียดายนะควรจะเอาพวกลูกกวาดไปอัพตัวที่มันจำเป็นจริงๆดีกว่านะเพราะเราก็ยังใช้ไต่แรงอยู่ ยังใช้ทำคลิปอยู่ก็เลยแบบเสียดายลูกกวาดก็เลยเออตัดสินใจซื้อไอดีใหม่มาดีกว่าครับ มันก็ลงทุนไม่เยอะนะ รวม Kingdom Pass อะไรแล้วเนี่ยก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทได้ไอดีที่มันโหดด้วย อ่ะโอเค รอบนี้มาสามตัวว่ะ ตาหวานนะแต่ว่าช่างมันครับ ขอเชอรี่ อ่าหมากฝรั่งเฮ้ยหมากฝรั่งก็น่าเล่นว่ะหน้าตามันดูโหดร้ายดีนะครับรอบนี้ได้เป็นเห็ดมานะ ขอ skip ไปเลยแล้วกันนะครับ ดูแปลกๆแปลกๆอ่ารอบนี้ไอ้นี่มานะครับ พ่อมดมานะตาแดง ตาแดงนี่มีลุ้นตัว rare นะครับ ข้อดีของตัว rare คือมันปั้นง่ายนะและบางตัวเนี่ยใช้ได้ดีกว่าตัว epic บางตัวด้วยซ้ำนะครับ อย่างนักสำรวจเนี่ยดีกว่าตัว epic บางตัวด้วยนะ อ่าไอบีทรูทเวนสตรอเบอรี่ครับ โอ้โหนักกล้ามนะครับมาทุก ไอ ดี จริงๆว่ะ โคตรเวรเลยนะครับนักกล้ามเนี่ยมามามาโอ้โหโคเวอร์นะครับ โคเวอร์นี่ก็น่าใช้นะเป็นสาย support นะครับ อะโวคาโดเออ อะโวคาโดนี่เป็นตัวแทงที่น่าเล่นนะครับเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีนะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลองใช้มันจริงจังอ่าเชอรี่ผมมาแล้วว่ะ เชอรี่นี่ตัวหลักเฮ้ยโอ้โห โอ้โหอะไรมาวะ ไอ้นี่ไอ้มาเดือนะครับ มาเดือมานะ โอเค ก็ไอดีหลักเนี่ยได้เป็นหนึ่งดาวแล้วนะครับก็สุ่มจากสุ่มสุ่มที่มันให้สุ่มในตู้สล็อตมันนั่นแหละ อ่า แต่ว่าไม่ได้ลองเล่นนะ ไม่รู้ว่าเก่งเปล่า คุกกี้บีทรูทนะครับ รอบนี้ก็ได้น้องแบล็คเบอร์รี่มานะครับ เพชรเหลือห้าหมื่นแล้วว่ะ โอ้ มาสามตัวแต่ว่าเป็นพ่อมดมานะครับ นางฟ้านางฟ้าโอ้นางฟ้าเป็นนิวด้วยนะเฮ้ยโคตรสุดยอดเลยว่ะ นางฟ้าแม่งขึ้นนิวเฉยเลยเพิ่งได้มานะครับ รอบนี้มาสามตัว cover มาด้วย ตัว epic มา ตัว epic มานะครับ จะต่อสู้กับความมืดเพื่อสันติภาพ ว้าวรสนมนะ แต่ถ้าได้ตัว epic มาก็ดีนะครับ จะได้เอามาอัพความสัมพันธ์นะแต่ว่าก็คงไม่ได้ปั้นแล้วแหละ เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้ devil มานะเดี๋ยวเราไปรอดูตอนสุดท้ายกันดีกว่ามันเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปจะนานไปนะ อัศวินนะครับ อัศวินเนี่ยมันเป็น skill ยั่วยุนะ ผมดูดูมาแล้วมันเป็น skill ยั่วยุก็คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ดูสู้อะโวคาโดไม่ได้นะครับ อะโวคาโดมันเพิ่มพลังโจมตีนะมันก็จะทำให้เเราได้ประโยชน์มากกว่า กล้าหาญนะครับ เจ้าหญิงอีกตัวนะเจ้าหญิงเนี่ยจะคล้ายๆกับดาร์กช็อคนะครับลดเกราะฝ่ายตรงข้ามมั้งน่าจะประมาณนั้นนะแต่ลดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะ น่าใช้เหมือนกันนะต้องลองดูว่ะ อ่ามันม่วงนักกล้ามครับ แบล็คเบอร์รี่ โอ้โห devil มาว่ะ อะโวคาโดก็ได้แล้วนะครับเหมือนจะได้นะเฮ้ยยังว่ะเป็นสิบเก้านะ ยังไม่ได้นะ อ่าได้พอดีเลย <laughs> พูดปุ๊บได้ปั๊บนะครับบีทรูท กล้าหาญ โอ้โหหัวหอมนะครับ นักกล้ามนะครับ อ่ะตัวแรกมาว่ะ โอ้โหไม่ใช่เชอรี่อ่ะอยากได้เชอรี่อีกอ่ะ อยากได้เชอรี่สัก สองถึงสาม ดาวนะเพราะเชอรี่เนี่ยผมใช้ในดีหลักแม่งโคตรเก่งเลย stun หมู่นะครับเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์มากๆและแม่งแรงด้วย อะไรเด้งเนี่ยไฮไลท์อะไรเฮ้ย ลืมปิดแจ้งเตือนเฟซนะครับขออภัยด้วย อ่าบีทรูท หรือถ้าใครแบบเคยปั้นตัว rare ตัวไหนโหดๆเนี่ยก็ลองแนะนำผมมาทีนะว่าตัวไหนมันน่าใช้นะครับ บางทีผมอาจจะไม่ค่อยรู้ลึกในตัว rare นะใครเคยลองก็พิมพ์บอกกันด้วยว่าตัวไหนมันเก่ง เดี๋ยวผมจะเอาไปพิจารณาดูนะครับอ่ะครั้งนี้เป็น cover นะครับเพทรี บีทรูทนะครับ เชอรี่เชอรี่คัตตาร์ด คัตตาร์ดนี่ปั้นง่ายนะ โอ้มาสามตัวนะครับรอบนี้สตรอเบอรี่ มามามา น้องหัวหอมอีกแล้วหัวหอมนี่มาบ่อยมากนะครับเป็นตัวแรกที่ออกง่ายมากๆหัวหอม cover พวกเนี้ยไอดีหลักผมนี่ได้ยังบ่อยนะอัศวินกูไม่อยากใช้มึงเลยอัศวินเฮ้ยตัว epic มาว่ะเพื่อนๆตัว epic มานะ จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเหนื่อยล้าเมื่อใดก็พูดมันออกมาไอ้นี่เปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะครับ ไม่จริงไม่จริงโว้ เพียววานิลาทุกคน ไอดีนี้ได้เพียววานิลานะครับ ไอ้ห่าเอ้ยมันโคตรสุดยอดเลยว่ะ เยี่ยช็อกเลยนะโหไอดีหลักนี่กว่าจะสุ่มได้นะครับหมดตังค์ไปเยอะมากเลย โหอันนี้แม่งสุดยอดนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะ มีเพียววานิลาตั้งแต่เริ่มเล่นอ่ะโอ้โห ฮู้สุดยอดโอเคก็ยังอยู่ในโปรเจกต์นะครับเพราะว่าเราไม่ใช้ตัว epic นะเพียววานิลาก็ไม่ใช่ตัว epic ได้ตัวฮิวที่สุดยอดในเกมมาแล้วนะครับ โอ้โหแม่งโคตรน่าเล่นเลยว่ะไอดีเนี้ย ไอ้ห่าเอ้ย ออกเฉยตอนแรกคิดว่าได้มัดแลนนะครับอ่า cutscene อะไรเนี่ยมันคล้ายๆกับมัดแลนนะ โอ้โหดีใจว่ะ ดีใจจัดเลยอะ คัตตาดตกงานแล้วนะคัตตาดเอามึงลงไปจาก meta ตัวแรกของผมนะครับ <laughs> คุกกี้ cover นะโอเค ใครที่เล่นมานานแล้วเนี่ยเราไม่ได้เพียวนิลานะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวมันก็มา สู้ๆกันนะครับ แต่เห็นคลิปนี้แม่งน่าจะมีหลายๆคนอิจฉาผมนะ <laughs> ดวงแม่งดีจัดในช่วงเนี้ยเนี่ย epic เกือบทุกรอบเลยนะ น่ะตาหวานเกือบทุกรอบเลยนะครับคลิปเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น ไอ ดี เริ่มต้นด้วยมั้งมาเลยปล่อยของให้ง่ายๆนะครับ อ่าโอเคได้ง่ายจนผิดปกตินะ เพียวนิลามาอีกตัวดิ เพียวมาดิ โอ้แม่อยู่ในที่มืดมิด ไม่น่าใช่เพียวอ่าโอเคครับลูกเกดดำนะลูกเกดดำนี่ออกง่ายมากเลย คือแบบ ออกง่ายจริงๆนะครับอันเนี้ยกล้าพูดเลยนะสุ่มแล้วเห็นบ่อยมากๆเชอรี่นะครับเชอรี่ อยากได้เชอรี่สักสามดาวนะครับเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยในตัวแร มีประโยชน์มาก โห โอเค ไปต่อกันโอ้รอบนี้ก็ตาหวานอีกแล้วว่ะดูสิเนี่ยแม่งมือโคตรดีเลยนะช่วงเนี้ย มือดีมาก ตัวอะไรวะ cutscene นะครับถ้าไม่อยากเจ็บตัวอย่าเข้ามาใกล้ฉัน โอ้หมาป่านะครับ หล่อเท่หล่อเท่ตัวนี้หล่อเท่นะ เออเมื่อกี้ก็เป็นเศษมินช็อกโก้นะครับ ใน patch นี้นะครับระดับเอ่อระดับสูงเนี่ยเขาเริ่มใช้มินช็อกโก้กับมาร์แลนกันนะแล้วก็เป็นเพชรทีนะครับเป็น combo ตีเร็วที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลยผมเห็นระดับ top เซิร์ฟเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากๆเลยนะ และซีซั่นเนี้ยน่าจะขึ้น master กันง่ายนะครับเพราะว่าตัว meta เนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ ผมก็จะขึ้นแล้วนะอีกนิดเดียว กะว่าน่าจะขึ้นในวันนี้แหละ อืมโอเค ไปปั้นกันเลยโอ้ตาหวานอีกแล้วว่ะตัวเดียวอย่างตาหวานนะเพื่อนๆ คิดดูดิมือแม่งโคตรทองแล้ววันนี้โอ้โอ้อะดูดิเศษวิวนิลามาสามเศษอะดวงดีจัด อ่ะลองดูดิครั้งนี้เป็นตัวอะไร ขอเชิญทุกท่านทางนี้เลยตัวอะไรวะ อ่าสปาร์กิ้งนะครับ สปาร์กิ้งสปาร์กิ้งนี่ก็ไม่ค่อยเห็นคนเอามาเล่นเท่าไหร่นะ กล้าหาญนะครับสตรอเบอรี่ โอ้โหสุดยอดครับรอบนี้สวยงาม เศษเพียวมาสามเศษอะ ก็เหลืออีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับสุ่มต่อเลยรอบนี้มาสามตัวอีกแล้วอะตาหวานอีกแล้วอะโอ้โหแทบไม่น่าเชื่อว่ะ ไอ้ห่าเอ้ยฝันไปหรือเปล่าวะ ผมฝันไปปะเนี่ย ไอดีหลักแม่งไม่ได้อย่างเงี้ยหรอกนะ พูดเลย <laughs> เอ่อเดวิลนะครับอืมตัวใช้งานมานะ มาแล้วเว้ยตัว epic เพียววานิลา ขอเป็น Ancient นะครับเพียววานิลามา ในนามแห่งแม่มด ไอ้นี่เปล่าวะ เคปเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่เคปนะ เอ่อคุ้นๆว่ะเหมือนเพิ่งดูไม่นานเพชรทีเออนั่นไงครับ กี้รถเพชรทีนะตัวนี้ก็เป็นตัวโหดนะครับใน patch นี้นะ ใครเปิดได้ก็ไปลองปั้นได้นะครับ อ่าเห็ดพิษ หมากฝรั่งนะหมากฝรั่งมินช็อกโก้ โอ้สุดยอดนักกล้ามลูกรักของพ่อรอบนี้โอเคนะ ได้ตัวอะไรแล้วก็ตัว epic มา เหลืออีกหมื่นสี่ โอ้โหเป็นไงล่ะเพื่อนๆดวงผมแม่งโคตรดีเลยว่ะช่วงนี้ อือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตาหวานไปแล้วนะ สุดยอดจัดใครดองของเอาไว้เนี่ยแนะนำเปิดช่วงนี้ครับ rate ดีโคตรๆเลย จี เอ็ม ปล่อยของนะผมสังเกตได้เลย รู้สึกว่าช่วงนี้ออกง่ายมากอ่าลูกเกดมานะครับ ลูกเกดดำลูกเกดดำลูกเกดดำก็น่าปั้นนะครับ เอาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย อ๋อทับทีมนะครับโอ้โหรอบนี้ได้ epic สองตัว โอ้แครอทนะครับแครอท น้องแครอทก็โหดนะผมเคยเอาไปเล่นตอนสมัยก่อนนะครับเป็นตัวที่เพิ่ม buff ป้องกัน ถือว่าหล่อเท่นะ โอ้เป็นไงล่ะเพื่อนๆตาหวานอีกแล้วอะ ไอ้ห่าเอ้ยวันนี้ไปทำบุญมานะครับผมไปทำบุญมาที่เออถ้าใครอยู่จังหวัดนครปฐมเนี่ยน่าจะเคยไปองค์พระนะวันนี้ไปไหว้พระมานะครับแม่งกลับมาดวงดีเลยว่ะโอ้โห เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนอัดคลิปทุกวันเลย <laughs> อ่าแครอทมานะครับ อ่า สุดยอด พ่อมดนะครับ พ่อมดมาเอ้าตัว epic มาอีกแล้วว่ะ เฮ้ย ลูกเกดดำ <laughs> ลูกเกดดำแม่งมาบ่อยจัดนะ ขนาดไม่ใช่ตู้ rate มันนะครับเนี่ยเป็นตู้รวมนะแม่งออกตลอดเลยว่ะดูสิ ได้มาเยอะนะ พ่อมดนะครับ โอเค รอบนี้แม่ง perfect ไปต่อกันเลยอ่ารอบนี้พ่อมดมาว่ะ ไม่เป็นไร อ่า skip มา ได้นักสำรวจมานะครับได้นักสำรวจกับน้องแบล็คเบอร์รี่มา โอเคไปสามพัน ดีเลยนะครับที่นันตาแดงเนี่ยเราจะได้ตัว epic นะเอ้ยตัว rare นะอะโวคาโดครับ โอเครอบนี้ก็ได้ตัว rare ที่เราต้องการนะครับเพชรก็หมดเป็นที่เรียบร้อย สองพัน ได้ผมขอเก็บเอาไว้แล้วกัน เดี๋ยว ไมเลทเนี่ยคงไม่เอาไปแลกตัว epic หรอกนะก็จะแลกเป็นสมบัติเลยดีกว่านะเพราะว่า epic เราไม่ได้ปั้นนะครับแลกให้หมดไปเลย ได้มาสามสิบแปดชิ้นนะครับอ่ะสุ่มให้หมดไปเลยนะ นาฬิกาครับไอติมเขา แปะกล้วยเคี้ยว ไป โอ้หนังสติ๊กนะครับ ขนนกว่าโอ้โห สมบัติก็ยังออกอะครับเพื่อนๆก็ดูเอานะว่าช่วงนี้แม่งใครมือทอง ใครมือทองไม่ต้องสืบเลยผมเนี่ยโคตรโหดโคตรหล่อเท่เลยว่ะช่วงนี้ โอ้โอ้ อ่าโอเค ระดับแรออกง่ายมากครับออกสี่ชิ้นน่ะโคตรสุดยอดโอ้ เอาดิเอาดิ อ่านาฬิกานาฬิกามาเยอะๆนะขอขอเลยช่วงแรกๆเนี่ยนาฬิกามาเยอะๆนะ เอ้า ขนมาอีกแล้วว่ะโอ้ไม่ตื่นเต้นเลยนะครับ จากตื่นเต้นเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเฉยๆไปแล้วนะ ดูแบบได้ง่ายจัด โอ้โห rate ดีมากช่วงนี้ rate ดีโคตรตั้งแต่อัปเดต patch มาเนี่ยรู้สึกว่าเปิดอะไรก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่าพลังของการทำบุญนะโคตรสุดยอด <laughs> เหลืออีกสามชิ้นว่ะอ่ะพอก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวไปดูของที่เราได้กันดีกว่านะ ได้อะไรมาบ้าง โอ้ดีแม่งสุดยอด ดีนี้แม่งของจริงว่ะนี่โชว์เพียวนิลานะครับแม่งหล่อเท่ว่ะผมนี่แอคเลยขอปั้นก่อนนะ โอ้ตอนนี้ตันที่เลเวลสิบห้านะครับ ใครที่จะเล่นใหม่แล้วมีทรัพยากรขนาดนี้เนี่ยแม่งเป็นคนที่แบบ สุดยอดเลย ปั้นอะไรก็เต็มเต็มเต็มนะครับ ปั้นง่ายดี อ่า คัตตัด คัตตัดอัพให้มันหน่อยก็ได้อัพดาวไป สุดยอด คัตตาร์ดนะครับ จะบอกว่าคาเทก็ได้นะ <laughs> แม่งโคตรขี้โม้เลยนะ โอ้ลองดู นี่นะครับ เดวิล เดวิลขึ้นดาวนะครับ เดวิลนี่ผมลองมาแล้วนะครับ เป็นตัวที่ทำ damage ได้หลายตัวนะ แล้ว skill มันเนี่ยสวยนะครับ เป็นหน้าปีศาจใส่พวก monster อะใช้ได้เลย โอ้ ได้ถึงสามดาวเลยนะครับ สุดยอด นี่นะ อือเลเวลสิบห้า สามดาว แม่งโคตรขี้โกงเลยว่ะไอดีนี้ ลองดูดิมีอะไรอีก โอ้โห ตัวเยอะว่ะ อะโวคาโดนะ ตัวนี้ก็น่าปั้นมากๆนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีม เหมือนจะได้แค่ดาวเดียวหรือสองดาวนี่แหละอะโวคาโดเปิดไม่ค่อยได้ อ่ะได้ดาวเดียวนะครับ อ่ะ ตัวอื่นๆก็ประมาณนี้นะ หลักๆก็พอจะเห็นโปรเจกต์กันคร่าวๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่คลิปมันเสร็จสิ้นเลยละกัน ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันพร้อมเนี่ย ผมจะลองดันขึ้น rank ดูนะครับ ว่าจะไปถึง master ไหมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมขอไปอัพตัวก่อนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย